ก่อน
เอาทุกคนเอาทีละคน
ดูที่ปลายังไหม
บางนั้นใส่น้ำรอเลย
มีไหม นู่นทุกคน
บางนั้นใส่น้ำรอเลยตัวใหญ่นัดนู่นใส่น้ำรอเลย
ใส่น้ำใส่น้ำ
จัดไปพี่หลวง
โอ้โหทุกคนสวยนะทุกคนเลยพวกนี้
เออวอดนะ
อือหื
กำลังดีเลยทุกคน
อสีขาวแล้วก็บังของบังจ่าก็สีขาวใช่ไหม
มัน
สวยสวย
แต่ตัวนี้น่าอยู่ใน อยู่ในเห็นแล้วเนี่ย
อยู่ไหนเลยไม่รู้มึงเห็นลงเลยเอาพร้อมไหมยัง
อย่าให้มันอย่าให้มันเล่นออกนะ
พร้อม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 
อ่ะเดี๋ยวตามตัวหนึ่งบิสมิลลาห์
เอาลงเลยที่
ไหนไหนดิเล่นออกไปไหนอ่ะ
เหรอ อืม
อะไรอยู่นั่น
อยู่ใต้โหวตนั่นไง
เอาหน้าปลานู่นนนน้ำปุ้ยจะดู
น้อยละ
นู่นนอนดำอยู่นู่นมังลัน
ไหนวะ
รอของแล้วหนู
นู่นนอนดำอยู่นู่น
นู่นปลานนดำปุ้ยจะดู
น้อยช่วยผมไม่เห็น
นู่น
ใต้นั่นน่ะใต้ล่วงเลยเงีย
เดี๋ยวมึงลงเลย หน้าบานี่รอหวยนี่มันจากนี้รอแล้วนี่
เออนั่นน่ะเห็นไกลๆปลาล่อหัวอยู่มัน
เดี๋ยวปุ้ยลงนั่น นั่นนี่ยังนั้นลงแล้วนี่รอแล้วนี่
นั่นน่ะเห็นเลยยังมังลัน
ว้า
นั่นนี่
อ่าของเต้ตัวเติบลาว
รอทุกคนใส่ถุงเลยเป็นพิลาทุกคนอัลลอฮฺอักบาร
นู่นเอาไปตู
บอกแล้วว่าบางนั้นเจอตอนนี้ทุกคนเออในเลยที่บางนั้นในกันนี่บางนั้นโอ้โหดำปื้ด
เอาโหวตแรกของมังลัน นู่นขึ้น
อุ้ย
บางนั้นอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยสวย
อุ้ยสีอะไรบางนั้นครับผมจะไม่จริงรอบางนั้น
เอาตัวใหญ่ด้วย
สีชมพู
เอาตัวเลยตัวเลย
สวยไหม?